นางเพลอเสียงดังมากเลยนะคะ ตื่นเช้ามาแดดอ่อนๆนะคะ นางอ้อนเนาะ Chaya นำความน่ารักของมีมี่นะคะ แมวน้อยขี้อ้อนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะ โมเมนต์นี้หนูก็มีนะคะ อ้อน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  น่ารักค่ะ น่ารัก เพื่อนๆจะคุ้นเคยกับการที่เห็นเขาวิ่งแล้วก็ปีนต้นไม้นะคะ ในช่วงฤดูหนาวเนาะก็จะวิ่งลุยหิมะนะคะ เล่นเป็นฤดูใหม่สำหรับเขาค่ะ พอเข้าฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็เป็นฤดูใหม่สำหรับเขาอีกก็วิ่งนะคะ วิ่ง วิ่งสำรวจสิ่งรอบกายนะคะ อยากรู้อยากเห็นไปซะทุกอย่างทุกเรื่องเลยจริงๆ
เพลอนะเสียงนางเพลอ
ที่เห็นทีไรก็อดขำไม่ได้ก็จะเป็นวิ่งไล่จับนกวิ่งตามกระรอกนะคะ <laughs> เห็นแล้วแบบโอ้โหน่ารักจริงๆไวมากๆ
ตัวหนูตัวหนู
ลุ้นแทบหัวใจวายนะคะ วิ่งตามกระรอกนะคะ แต่แบบว่าไวไม่เท่ากระรอกนะคะ <laughs> กระรอกปีนต้นไม้ไวกว่าค่ะ
อืม
ทำความสะอาด เสริมสวยนะคะ มิมี่เสริมสวย อืม อืม อ้อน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  แบบนี้ไม่รักยังไงไหวเนาะ
โอเคพอแล้วเนาะ พอแล้วน้ำน้ำน้ำพอแล้วพอแล้ว
คลีนไทม์นะคะ ทำความสะอาด เสริมสวย เสริมสวย อืม นั่งที่อื่นนางก็ไม่นั่งนะคะ กระโดดขึ้นมานั่งบนตักเราเนาะ แดดอ่อนๆตอนเช้า
ใช้เวลานานเลยนะคะ ดูแลตัวเองเฮ้ย งำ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 
อ้อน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  นางอ้อนน่ารักมากนะคะ Meow Meow Chaya และน้องมีมี่มีบุญ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เจอกันวิดีโอหน้า ส่วนวันนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย เมียวเหมียว
เหมียวเหมียว
สวัสดีค่ะ หนวดยาวมากเลยเนาะ ต้องตัดให้ซะละ